สวัสดีครับทุกคนนะคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมจะสอนทุกคนออกกำลังกายแล้วปั้นหุ่นให้เหมือนรูปภาพของผมนะครับนะที่ผมไม่ได้ทำเพราะว่าเมมผมมันเต็มนะโทรศัพท์เครื่องเดิมแค่เอ่อสิบ หกจิกเองนะครับแต่เครื่องใหม่นี้ก็คือ สองร้อยห้าสิบหกจิกต่อไปผมจะเริ่มสอนจริงจังแล้วทุกคนก็จะได้หุ่นดีๆเหมือนผมดูหุ่นผมครับ นี่หุ่นก็คือไม่ต้องใหญ่มากครับเราเอาหุ่นดาราใส่เสื้อผ้าแล้วหุ่นดีนะมีไหล่มีครบทุกส่วนมีซิกแพคนะครับมาดูดูหุ่นผมก่อนนะนะนี่หุ่นผม นี่ซิกแพคขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ นะแขนครับนี่ดูขึ้นมา เราไม่ได้เอาใหญ่นะครับดูดีๆเนี่ยมันไม่ได้ตัวใหญ่นะครับทุกคน เนี่ย มีทุกส่วนนะครับนะอ่ะโอเคครับวันนี้ผมจะให้ความรู้นะครับในในเรื่องของการปั้นอกด้านบนอย่างนี้ครับนะ นะเดี๋ยวจะไปทีละ step นะอันนี้อกล่างอกกลางแล้วก็อกบนนะอกบนเล่นยังไงนะครับวันนี้เรามีคำตอบนะครับเรามาดูกันครับ ดัม <coughs> ดัมเบลที่ผมใช้นะครับนะเป็นข้างละสิบห้ากิโลนะครับนะซื้อมาจาก Shopee นะครับนะแต่ว่าน่าจะประเทศจีนเลยนะดูนะครับนี่ วิธีการนะครับอันดับแรกเลยนะครับนะ เราจะต้องตั้งเบาะนะครับให้เฉียงประมาณนี้ครับ สี่สิบห้าองศานะครับนะถ้าอกบนจะเฉียงประมาณนี้นะครับนะ ดูให้ดีๆนะนี่อันนี้คือตั้งเบาะไว้แล้วนะ โอเคครับนะวิธีการ มา เป็นคอมเลยครับปึ๊บอ่าอันดับแรกครับต้องวางไว้ที่หน้าขานะครับนะวางไว้ที่หน้าขาอ้าว โทษที ตัวนี้ไม่เห็นนะฮะ ลงมานิดนึงนะครับ โอเค อ่าวางตัวนี้ไว้ที่หน้าขานะเพราะว่ามันหนักใช่ไหมครับนะมันหนัก นี่วางไว้ที่หน้าขาทีนี้เวลาเราเตะขาขึ้นนะเห็นไหมเนี่ยเสียบเข่าขึ้นเลยเพื่อที่จะช่วยไม่งั้นเรายกไม่ขึ้นนะครับนะ เตะอ่าแล้วก็ยกเตะยกเห็นไหมครับจะเป็นลักษณะนี้นะ อ่าขึ้นเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง อ่าเวลาเอาลงนะครับยกขารับเลยนะยกขาขึ้นมาแล้ววางนะครับวาง แล้วปล่อยลงนี่ครับ ฮะ ให้ทำนะครับนะ เอ่อ หกถึงสิบสองครั้งนะครับนะหกถึงสิบสองครั้งจำนวนสามถึงสี่เซตนะครับนะแล้วคุณนะอกคุณก็จะเต็มขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่คือวิธีการเล่นอกบนครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ